สวัสดีครับ พบกับ Line Ranger นะครับ วันนี้มา มาแวะ มาเยี่ยมเยียนครับ มาเยี่ยมเยียน <laughs> โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ Line Ranger กิจกรรมไม่มีครับ ป้ายเหลืองเราหงอยเลยครับ ช่วงนี้ อืม ป้ายเหลืองเราก็เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ทำ quest พวกนี้พอ อ่า วันจันทร์ที่ทำเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเราไปทำวัน ต้องไปทำรอบกิจกรรมสิบ สิบเอ็ดปี สิบเอ็ดจุดห้าเงี้ย อืม มันจะได้คุ้มๆหน่อยใช่ไหม แต่ว่าใครไม่ซีเรียสก็ทำไปครับ เอากิจกรรมพาร์ทไป แต่ส่วนตัวไม่ทำครบนะครับ เนี่ยทำแค่สามช่องพอ อ่า ย้ำแล้วเนาะ ครับ ก็ใครที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับ ยังงงยังไม่เข้าใจอะไรเลยครับ ย้อนกลับไปดู อี พี แรกๆนะครับ ผมจะ ผมพยายามให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ บอกเทคนิคต่างๆนะครับ ในที่ผมใช้อะนะ อืม ในการปั้นป้ายเหลืองนะครับ อืม บอกหมดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงของภาพไหมครับ มันสามารถย้อนไปดูได้ อืม ที่ผมใช้มากับตรงเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย มองภาพไหม เออ ใครที่เข้ามาดูนะ สำหรับใครที่ดูตั้งแต่ <laughs> อี พี แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือคงไม่ต้องบอกอะไรแล้ว จริงๆอ่ะ มันหมดแล้ว อืม แต่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะ เช่นแบบ อันนี้ เอ่อ บิงโก เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับก่อน เวนี้ไม่ต้องบอกก็ได้นะ ดูโฆษณาให้มันครบช่อง แต่ว่าเนี่ยผมทำแค่นี้นะ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ทำ เพราะว่ากิจกรรมบิงโกมันรางวัลมันมันไม่ว้าว ไม่ก็ถามว่าของฟรีอะเนาะ อืม ลองภาพเอาไหม จะดูโฆษณาก็ได้นะ แต่ผมกดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่เต็มหรอก ครับ ประมาณนี้ เอาของฟรีไปครับ อ่า กิวครับ วันจันทร์นะ วันนี้วันจันทร์ อันนี้ผมลืมตี guild war ด้วยนะ เออ เห็นไหมมันได้นิดเดียวเอง ผมลืมตี guild war ครับ เนี่ย guild war ตรงเนี้ย อืม ใครมีกิว กิวเก่งๆให้ผมเข้าได้ไหม <laughs> โอเคครับ ก็ตี guild raid ไปด้วยนะครับ อืม เนี่ย ของฟรีครับ เอาเพชรม่วง อืม มาเก็บเพชรม่วงเนี่ย อืม ให้ผมลืมตี guild war ได้ไงวะ หรือว่าผมตีอยู่วะ ถ้าใครขี้เกียจรอก็ออกไปเลยครับ เอาแค่พันห้าพอครับ เห็นไหม พันห้าเพชรม่วง ไม่ต้องตีต้องชนะก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีเวลานะ หรือใครอยากรีบแบบเข้าแล้วออกเลยก็ได้ ทำภาพไหมครับ อย่าลืมไปรับของรางวัลของกิลด้วยนะ อืม น้องพาเอาไหมไปรับของรางวัลของกิว เดี๋ยวเดี๋ยวผมตีครั้งหนึ่งก่อนนะ ตีอีกตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าผมอะเล่นมาเป็นปีนะครับผมไม่เคยรับเลยน้องพาเอาไหมครับ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เนี่ยผมไม่เคยรับรางวัลกิวเลยนะ ผมลืมตลอดเลย ผมไม่รู้ไม่ใช่ผมลืมผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีด้วย ผมนึกว่ารับแค่เหรียญกิวแล้วก็แบบแค่เนี้ยพอ เออที่จริงมันมีอันนี้อยู่เดี๋ยว ออกเลย ได้พันห้าพอครับมันสูงสุดได้พันห้านะเนี่ย อ่าตรงเห็นไหมไปที่ขั้นแรกไปที่กิวนะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราเข้าไปที่กิวเลทนะ อืม แล้วก็ไปที่กล่องรางวัล เนี่ยมันจะมีเห็นไหม ห้าพันเพชรม่วงแปดพันเพชรม่วงเนี่ยค่าใครกิวสูงหน่อยมันก็จะได้หนึ่งหมื่นกว่าเงี้ยทำภาพไหมครับได้ของรางวัลเยอะ แสดงว่ากิวที่เราอยู่เนี่ยมันต้อง มันต้องเก่งด้วย เออต้องหา อืมกิวเก่งๆอ่ะอยู่ อันนี้ผมน่าจะต้องออกจากกิวแล้วนะครับเพราะว่า กิวนี้มีป้ายเหลืองอย่างเดียวเลยแต่ว่าอะไรอะของรางวัลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือว่าผมจะ ผมว่าจะกลับไปเข้ากิวเจฟินผมอะ <laughs> เข้าไปกิวตัวเองแล้ว นะครับเราต้องหากิวแบบว่าตอนนี้อยู่เพราะว่ากิวนี้มีแต่ป้ายเหลืองไหมหรือเปล่า ครับกิวนี้มีแต่ป้ายเหลืองเลยครับ อืมผมไม่ใช่หัวหน้ากิวนะอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตออกนะ เดี๋ยวผมไปเข้ากิวเจฟินของผมเนี่ยผมก็ออกนะแล้วก็ไปหากิวเนี่ยค้นหา เนี่ย อันนี้กิวผมผมก็เตะไปหลายคนไอเตะคนที่แบบไม่ค่อย login ประมาณ เกินสามสิบวันนะ เนี่ย J F I N ตัวนี้ก็ว่างอยู่นะ เนี่ย กิวตัวนี้ครับเหลือสี่สิบมีสี่สิบสามคนครับผมออกประมาณหกเจ็ดคนละ อืม อันนี้คิวผมเองนะก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกก็ได้มากกว่าอันนี้อยู่ เดี๋ยวผมมันต้องรอเวลาก่อนนะเนี่ย เพราะเราเพิ่งเพิ่งออกไป เนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเข้าครับไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ อืม แล้วก็เอาไว้ที่คิวเดี๋ยวเรียกเปลี่ยนก่อนผมลืมแลกเปลี่ยนของรางวัลพลาดแล้ว มันต้องไปแลกของรางวัลก่อนอืม ผมพลาดมาได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรค่อยไปแลกในกิวผมอีกอันหนึ่งก็ได้ ก็ส่งค่า F ไปครับ เนี่ยก็ทำประมาณเนี้ย ผมเปิดเกียร์ประมาณ ผมเกลือนะครับผมเปิดแล้วเนี่ยผมให้ดู ผมได้สองพันไอ้สองร้อยรูบี้ผมเปิดเลยนะ เนี่ยผมเปิดเกียร์หาเนี่ยไม่ได้ครับ คือเกลือมากครับเปิดตั้งหลายรูบี้นะ ลูกนี้ดองไว้ดีกว่าเห็นไหมรู้อะไรไม่เท่าลูกนี้ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกเป็นหลายคนอยู่ เนี่ย ภารกิจพิเศษใช่ไหมเลื่อนลงมาเนาะ มันก็จะรู้เลยว่าเราเปิดสุ่มกล่องรางวัลกี่ครั้งอะ เนี่ยผมเปิดไปสามครั้ง ครั้งละสองร้อย เนี่ยแสดงว่าเดือนนี้ผมมีหกร้อยรูบี้แล้ว ผมเปิด สุ่มกาชาคือไอเกียร์ไปนะครับ อุปกรณ์เนี่ย ผมไม่ได้อะไรเลยนะ อืม รอบนี้คือไม่ได้อะไรเลย เอาเปล่าไหมครับ ห้องทดลอง ห้องทดลองก็ไปเอากบฟ้านะ ตรงนี้ อันนี้น่าจะต้องรีแล้วล่ะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ อันนี้ก็ปล่อยนะครับ โอเค กิจกรรมอะไรอีกป้ายเหลือง ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ เล่นประมาณนะครับ แต่มันต้องมี ไอ ดี หลักของเราอะที่คนเดี๋ยวว่าเล่นเล่นเวลป้ายเนี่ย ป้าย master เนี่ยไปฟาร์มไม่ขึ้นจำนานก็ได้นะ เสาร์อาทิตย์อะไปเก็บขนนกอะมองภาพไหม เพราะว่า collabo เนี่ยป้ายเหลืองมัน กิจกรรมมันเล่นไม่มีเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนรอบ สิบจุดห้า เมื่อกี้เนี่ย อืม มองภาพไหมครับ อันนี้ผมขาดอะไร ผมขาดของเยอะอยู่นะเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ มาอัปเดต มาอัปเดตให้ดูครับ เดี๋ยวผมก็ไปส่อง ส่องเพื่อนก่อน เขาเป็นไงกันบ้าง อืม เพื่อนป้ายเหลืองนะ อืม ก็ยังยังเหมือนเดิมอยู่นะ มันเป็นวันจันทร์ด้วยครับ มัน มัน reset ใหม่ไง มันต้องเริ่มทองหนึ่งทองสองทองสามเงี้ย อืม ประมาณนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรละ เห็นไหม มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อืม รอบ collabo อ่ะ เดี๋ยวรอรอบสิบเอ็ดปีนะ เดี๋ยวผมจะมา เขาเรียกอะไร มาเข้าให้ดู แล้วก็ผมจะขึ้นเก้าดาวฐานห้าด้วย ถึงสิบเอ็ดปีอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ อีก ไอ ดี หนึ่ง ครับกำลัง login เข้าอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ที่ขึ้นเก้าดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลสามนะครับ อืม คนส่วนน้อยที่เล่นนะครับ มันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันเสียเวลาครับ มันไม่สนุกเข้าใจปะอืม แต่ว่าสำหรับผมผมสนุกนะ <laughs> สำหรับคนอื่นไม่รู้นะ มันมันความชอบของคนเราไม่เหมือนกันเนาะอืม เกมเขาออกแบบมาให้เราเล่นให้มันสนุกอยู่แล้วแหละ อ่า โอเคครับ ก็ ล็อกอินมาใช่ไหม การเล่นของป้ายเหลืองฐานเวลสามนะ ต้องเวลสามเท่านั้นนะ อืม คือส่งค่า F ครับ ขั้นแรกเราไปรับตรงนี้ก่อนนะ คะแนนมิตรภาพเนี่ย รับแล้วก็ส่งก่อน ต่อไปแล้วก็รับแล้วก็ดูโฆษณาครับเนี่ย ปิดเสียงอ๋อไม่มีโฆษณา มีคนดูเยอะเกินเหรอ แล้วก็ทีนี้เราก็ไปเปิดกาชาของภาพไหมครับ คือเราต้องส่งด้วยนะ ที่จริงมันมันต้องห้าสิบคนอะ เปิดกาชาเอาตัวละครแล้วก็ฟาร์มไปเอา ruby ฮะก็ซ้ำๆเอาไปแล้วมั้งเนี่ย มี พันสามใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้เหลือหนึ่งพัน สุ่มเงี้ยครับ เพราะว่าหนึ่งพันมันจะเปิดได้สองรอบไงต่อวัน เฮ้ย เออใช่ใช่มันครั้งละห้าร้อยเห็นไหมมันเปิดได้สองครั้งต่อต่อวัน เนี่ยเราก็ได้ตัวละครเพิ่มเนี่ยตัวละครตัวนี้ผม ผมผสมผสมไปแล้วนะ เนี่ยมันมีสี่ร้อยที่จริงมันมีห้าร้อยกว่าแล้วจะหกร้อยละเอาภาพไหมครับผมก็ไปเปิดเอา ruby ตรงเนี้ยแล้วก็ไปเปิดตัวละคร อืม เนี่ยตัวละครตัวเนี้ยผมก็เอากบฟ้ายัดเข้าไปเลยได้ร้อยแปดสิบละ นี่สลับได้ด้วยนะ อืมแลกให้มันสลับได้ด้วยเนี่ยจุดจุติอะผมพร้อมแล้ว แล้วก็ ผมจะขึ้นตัวนี้นะเป็นเก้าดาวนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมอัปเกรดใช่ไหม เพราะว่าของตัวนี้มันครบ เนี่ย อันนี้เหลืออันนี้อันเดียวครับ เหลือไอ้เนี่ยหินเนี่ยหินปลุกพลังเนี่ยก้อนเดียวเองมันใช้น้อยครับแล้วก็ใช้เงินแค่สี่ไอ้ใช้เหรียญแค่สี่ล้านหกครับผมมีสิบหกล้าน คือมันพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือตรงนี้แล้วก็กบฟ้าครับยัด ถ้าผมรีบจริงๆอ่ะผมไม่จำเป็นต้องรอกบฟ้าก็ได้เว้ย ผมแค่สลับ เนี่ยผมแค่สลับเป็นสีชมพูใช่ไหม เนี่ยผมก็เอากบชมพูยัดเข้าไป ของภาพไหมครับ ผมอาจจะสลับก็ได้นะอืม ผมอยากขึ้นเก้าดาวครับ เนี่ย ผมมีกบชมพูอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่มันเป็นสายพลังเนี่ยต้องไปเอาเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบว่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่องไวอย่างเงี้ย ไอ้ไหวพริบเนี่ย ต้องใช้ยี่สิบรูบี้ครับมันต้องใช้รูบี้อีก ประมาณเนี้ย น้องภาพไหมครับ อันนี้มีเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบใช่ไหม ครั้งละห้าใช่ไหมอันนี้เป็นร้อยแปดห้าร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าห้า สองร้อย สองร้อยห้าสองร้อยสิบสองร้อยสิบแล้วอีกประมาณ สองร้อยสิบใช่ไหม อีกประมาณ ยี่สิบสามสิบสี่สิบอีกประมาณหกตัวครับลีโอนาร์ดหกตัวก็คือรูบี้ประมาณสองร้อยรูบี้ เฮ้ยหกตัวก็ต้องสองร้อยรูบี้ หกร้อยรูบี้ครับแต่อย่าลืมว่าเรามีกิจกรรมตัวนี้ login ครับ login อีกสองตัวนะมองภาพไหมมันก็จะได้เห็นไหมหินปลุกพลังตัวหนึ่งถ้าครบชมพูปุ๊บแสดงว่าผมต้องทำให้ได้สี่ร้อยรูบี้ภายในสิบเจ็ดวันเนี่ย ผมต้องพยายามหารูบี้ให้ได้สี่ร้อยรูบี้ เออผมก็จะขึ้นเก้าดาวเก้าดาวภายในสิบเจ็ดวันมองภาพไหมครับ อันนี้ก็ในนี้รีบขึ้นสุดๆนะอืม เพราะว่าผมขึ้นตัวนี้ไม่ได้นะเก้าดาวอะ เนี่ย ทำไมไม่ทำริมูรุก็คืออยากทำนะก็คือแต่ว่ามันต้องอัปเกรดตัวเนี้ยมันใช้อันเนี้ยเห็นไหม แร่ตัวเนี้ยห้าสิบที่จริงมันถึงแหละแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ถึง มันมีแค่สามสิบ ทับห้าสิบเนี่ยมันสูงสุดแค่นี้เพราะว่ากิจกรรม สิบจุดห้า มันเพิ่งมีให้แลกเข้าใจปะ คือใครที่จะขึ้นเก้าดาวตัวละครพวกเนี้ยคือคุณต้องรอรอบสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดจุดห้าเงี้ยไม่รู้ว่าจะมาไหมของภาพไหม แต่รอบ สิบจุดห้า เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครแลกไว้อะ บางคนผมเห็นแม็กแล้วนะแต่เขาไม่ได้แลกเนี่ยแลกตัวนี้ให้มันเป็นเนี่ย แลกวัสดุตรงเนี้ยครับ เขามีตัวเนี่ยมันแม็กง่ายนะตัวเนี้ย มันมีเยอะครับแต่ว่าเขาลืมแลกพวกเนี้ยไว้เขาก็ไม่สามารถขึ้นเก้าดาวได้เข้าใจปะเพราะว่าเวลสามมันไปหาของ ของไม่ได้แล้วเข้าใจไหมเออแต่ของผม ภายในสิบเจ็ดวันผมจะได้ไหมเอา ของพ่อไหมครับ วันนี้โจทย์ของผมต้องทำนะผมมานั่งคิดละมีสิบเจ็ดวันสี่ร้อยรูบี้ ผมคำนวณแล้วไม่ได้นะ อืม เพราะว่าคำนวณจากตรงนี้ครับเราผมผสมมาเยอะแล้วนะตรงเนี้ย เนี่ยผสมให้มันเป็นสูงสุดเยอะแล้วที่มันหายเพราะว่าผมเอาที่สูงสุดแต่ตรงเนี้ย คือไปก็ไปใส่อย่างนี้เข้าใจไหมแบบว่ามันมันให้มันเต็มห้าสิบทับห้าสิบเนี่ย เออยังไงดีวะจะได้เห็นภาพ เออมันไม่มีผมจะแบบสี่สิบห้านี่ใช่ไหม ทีนี้ผมมีเป็ดอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ผมก็มันจะไม่ถึงห้าสิบเข้าใจไหมมันมีสามสิบทับห้าสิบเงี้ยผมก็เอาตัวละครที่มันสูงสุดอะ ไปผสมงงไหม <laughs> ผมเข้าใจคนเดียวเปล่าวะมันก็เลยไม่ค่อยมีตัวเนี้ยมันเหลือแค่ตัวสองตัว ต้องทำให้ดูเนาะถึงจะเห็น มีไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็ดตัวเนี้ยใช่ไหมผมก็ยัดใช่ไหมมันก็เป็นห้า อ่า ที่จริงๆมันต้องรอวันเสาร์อาทิตย์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะมันจะได้ อี พี คูณสองแต่ว่าถ้ามันมีตัวสูงสุดอยู่หนึ่งตัวเนี่ย เนี่ยตัวสูงสุดหนึ่งตัวอย่างเงี้ย อันนี้ห้ายี่สิบสี่ทับห้าสิบนะที่จริงมันแม็กแล้วนะเห็นไหม มันแม็กแล้วนะ แต่เราสามารถได้ห้ารูบี้ฟรีในการเพิ่มระดับ เพิ่มระดับคือเอาตัวที่แม็กอะ ตัวที่มันสูงสุดแล้วเห็นไหมเนี่ย เข้าไป เอา ไม่ได้ปะที่จริงมันต้องแม็กนะครับเพราะมันเป็น อี พี คูณสองเอ้ยผสม ranger คูณสองต้องรอวันศุกร์นะ เนี่ยถ้าเราเอาแบบเนี้ยตัวเนี้ยยัดเข้าไปใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบ ห้าสิบเลย คือเราก็ได้อีกห้า ruby แต่ว่าตัวนี้มันก็หายไปนะของฟังไหมแต่เราได้ ruby ไปแล้ว งงไหม ก็คือตัวนี้มันสามารถได้ ruby ไปแล้วแต่ นั่นแหละ มันก็จะเต็มเลยก็คือเนี่ยรอวันเนี้ยไปที่ปบเขียวตรงนี้นะนั่นบนเนี่ย เนี่ยรอวันศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะผสม ranger สองเท่ามันก็จะเต็ม max อืม โจทย์สำคัญคือตัวละคร ranger นั่นแหละครับ ผมก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะขึ้นเก้าดาวตรงนี้ครับ อืม ประมาณนี้ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สี่ร้อยนะ มันต้องเป็นห้าร้อย ruby เพราะว่ามันมี ranger ตัวสีชมพูเป็นพลังอยู่ ต้องไปสลับอีก ประมาณสี่ร้อยหกสิบ ruby อืม ประมาณนี้ แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกครับ อืม ในวงการเกม อาจจะมีกิจกรรมเข้ามาแจกกบชมพูกบฟ้าเข้ามาก็ได้ยังพาไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการนี้ อืม ประมาณนี้ครับ เฮ้ย คนที่มาดูเขาจะได้ประโยชน์ไหมเนี่ย มันจะมีคนเล่นไหม <laughs> มันมีคนเล่นไหม ผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย หรือว่าผมเล่นคนเดียววะ ไอเวลสามเนี่ย เวลสามนะ เวลสามแล้วครึ่งเองนะ เวลสามครึ่งหลอดเห็นไหม สีเขียวอะ อืม เนี่ย เวลสามครึ่งหลอดคือมีสี่พันสี่ร้อยทับพัน มันสามารถเติมได้ครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเป็นเวลสามเกือบเต็มอะ เข้าไหม เติมเงินนะ แต่ผมไม่เติมนะครับ ผมสายฟรีครับ อืม ผมจะไม่เติมตังในเกมนะ อืม ก็ประมาณนี้ ก็ อันนี้คือโจทย์ของผมแล้วเดี๋ยวเนี่ย แล้วก็ไปรับ ruby ตรงนี้ สะสมนะ เนี่ย ที่รับ ruby เรา จริงๆ ถ้าไม่รีบก็ login ไปเรื่อยๆก็ได้นะ นะ มันก็จะมีรับทั้งหมดนะ เออ ถ้าเราไม่รีบแบบว่าเรา เนี่ยนี่ก็รับได้ เดี๋ยวหาก่อนมีไหม นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ก็รับได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องอันนี้นะ แค่สุ่มตัวละครครบ ก็ได้ห้า อืม ไม่มีละ ประมาณนี้ครับ เก็บเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็คือถ้าใครมีตัวละครเยอะๆเนี่ย เก็บครั้งเดียวได้เป็นร้อยสองร้อยเลยนะ แบบผสมเงี้ย ผสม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 ตัวที่ซ้ำกันน่ะ อืม แต่เวลสามนี้ต้องผสมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ เพราะว่าเขาเป็นเวลแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย มันสามารถไปห้องทดลองอ่ะ ไม่เห็นภาพ แล้วก็ไปอัพได้นะ อืม ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ฟาร์มตัวละครเนี่ยไปเรื่อยๆครับ ไม่อยากขึ้นง่ายนะ ผมจะมี ไอ ดี หนึ่งอยู่ที่ผมแบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ดู ยาวแล้วผมบาย อืม เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะ ครับก็ลอง login เข้า ไอ ดี หนึ่งนะครับ นะครับ มันจะมีแบบว่า อันนี้ก็ฟาร์มไปเหมือนกันนะ มันผสมไปแล้ว แต่เราสามารถเก็บตัวละครเนี่ยไปเรื่อยๆได้ อืม ไอ ดี นี้ขึ้นเก้าดาวไม่ได้นะครับ อืม มันขึ้นได้แหละ แต่ต้องรอ สิบเอ็ดจุดห้า ประมาณเนี้ย เห็นไหม หกร้อยกว่าแล้ว เนี่ย แต่ แต่ ไอ ดี นี้มันมีกบ ลีโอนาร์ดเยอะ ฟาร์มมาเยอะแล้วครับ นี่ครับ มันมี ยี่สิบเอ็ด ตัวแล้วครับ มันสามารถขึ้น max ได้เลยครับ อืม แล้วก็กบชมพูก็ อะไรเนี่ยสิบห้าตัวแล้วครับ เอาผ้าไหมครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่มีเนี่ย มันอัปเกรดแล้วมันไม่มีวัสดุครับเข้าใจไหมเนี่ย แบบตัวเนี้ยวัสดุอันเนี้ยมันไม่ครบ เพราะว่ามันแลกได้แค่สามสิบทับห้าสิบเข้าใจไหม แต่ว่าผมไปแลกธาตุแสงไว้นะครับ อืม เนี่ย ตัวนี้สามารถขึ้นเก้าดาวได้ไหมอันนี้ก็พร้อมแล้วแต่ไม่ได้นะมันหาไม่ได้ตรงเนี้ยเนี่ยแร่ตรงนี้มันหาไม่ได้มันผลิตยังไงเข้าใจไหม ไปดูก็ได้ครับเนี่ยผมแลกธาตุแสงไว้สามสิบมันได้แค่สามสิบครับ กิจกรรม สิบจุดห้า ให้ใครมีเหรียญอะไรเงี้ยแม่ขายตัวนี้ได้นะเนี่ยเหรียญครบรอบสิบปีเนี่ย เราจะเหลือไว้ให้หนึ่งอันก็ได้ เนี่ยเก็บไว้หนึ่งอันพอเราขายมันจะได้ประมาณแปดแสนเหรียญ <coughs> เนี่ยครับเห็นไหม อันเนี้ยขายได้ครับ เนี่ยขายเงี้ยมีสี่สิบเลยไหมอะควาใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เก็บไว้อันหนึ่งพอขายเห็นไหมได้สี่ล้าน เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมได้ยี่สิบล้านเหรียญละ วิวสามครับวิธีหาเหรียญนะ เนี่ย อันนี้ขายได้ไหม โอ้ได้หนึ่งเหรียญเองอย่าขายนะครับอันเนี้ย <laughs> อ่าเราลองขายดูอ่ะ โอ้ห้าหมื่นไม่คุ้มครับ <laughs> อันนี้เก็บไว้นะห้ามขาย เดี๋ยวผมจะลองขายดูห้าหมื่นไม่คุ้มอืม อย่าขายนะครับทุกคน ขายไอ้พวกเนี้ยไอ้ของฟรีเงี้ย กิจกรรมแบบว่าโคลาโบต่างๆที่มันแจกอะ เนี่ยกิจกรรมอย่างเงี้ยมันจะแจกพวก ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้รอบนี้แจกไหมหรือว่าเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีมาครับใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับก็จะมีมา เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องทำเป็น ถ้าใครไม่มีร่างอันต้าเงี้ย ก็ต้องสุ่มตัวละครเงี้ยให้มันได้ ร่างอันต้าเข้าใจปะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโจทย์เราก็ต้องสุ่มเนี่ยรอไป เนี่ยฟาร์มรูบี้ฟาร์มกบไปครับ เนี่ยทำเงี้ยไป เนี่ย เนี่ยสุ่มเงี้ยครับไปเรื่อยๆ สำหรับเบล เห็นไหมได้กิบล้นกบลีโอนาดลิ้นพันกันละ <laughs> นะครับทำไปเรื่อยๆ หมดแล้วครับ แล้วก็ไปส่งค่า F ครับ เพื่อนแล้วก็ส่งส่งค่า F เนี่ยครับเนี่ย มันได้ห้าสิบคนต่อวันนะแล้วส่งไปเงี้ย เนี่ย ส่งไปเรื่อยๆครับส่งไปเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ อืม ไม่มีอะไรละ เฮ้ยยาวเลยผมว่าเนี่ย เห็นไหม แต่เพื่อนที่สวยๆก็มีนะ ผมสามารถผมจะฟาร์มกบ แดงอะยัดตรงนี้ อ่าสมมติว่าผมจะขึ้นบาวล็อกนะ hyper นะ ขึ้นไปล่างสีชมพูนะครับ เนี่ยผมก็ไปหากบ สีแดงอะ ไปผสม เนี่ยกบอย่างเงี้ย ไปผสมเงี้ยจากสามใช่ไหม ผสมก็เป็นสี่เป็นห้าเงี้ย เข้าใจไหม เออ แล้วก็กดผสมตัวเนี้ยอ่าเนี่ย ผสมปุ๊บใช่ไหม มันก็จะ max อืม เดี๋ยวต้องต้องใช้กี่ตัวต้องไปดูตัวนี้ มันใช้หกตัวนะครับ เราต้องผสมให้เป็นเจ็ดตัวนะแบบเนี้ย ตัวอย่างตรงเนี้ย ให้มันเหลือตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเราใช้ไปมันก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งก็เอาไปใช้ตัวอื่น น้องภาพไหมครับ เนี่ยทำเป็น hyper ทุกตัวได้ อ่า อ่า ตัวอย่างตัวนี้นะ มันสามารถขึ้น hyper ได้กรณีที่เปิดไม่ได้ ultra นะ นะผมนี่เลยอ้าว อันนี้เพิ่มนี่ว่าเพื่อน จะพาไปดูเวลสามครับ นี่เวลสามเป็น เอ่อ ไอ ดี ที่แบบว่าเขาขึ้น ultra นะ ไม่มีเหรอ น่าจะต้องน่าจะเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วกับคน นั่นนะนะ อืม ไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยครับ เออ มันสลับได้นะจริงๆอ่ะ ว่าจะไปส่องไม่ได้ละ อันนี้ ไอ ดี ผมเอง เอออันนี้สุดจัดนี่ก็ ไอ ดี ผม นี่ไง ตัวนี้จะขึ้นเก้าดาวที่ผมให้ดูเห็นไหม มันสามารถต่อสู้ด้วยนะ <laughs> โอเค ไม่มีป่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เวลสามนะ เป็นเวลยี่สิบสามนะครับ เวลยี่สิบสามป้ายเหลือง แต่มันเป็นฐานห้านะ แต่ว่ามันมีเก้าดาว max ใช่ไหมจะขึ้นประมาณนี้เก้าดาว max แต่ถ้าเป็นเวลสามอ่ะ อันนี้น่าจะต้อง อันนี้เขาน่าจะเติมนะ อืม เพราะว่าถ้าใครเติมมันจะไม่อยู่เวลสามละ มันจะเป็นเวลสามแบบขึ้นเวลสี่เงี้ย อืม เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ฐานห้านะครับ มันดูได้ทีมเดียวฐานห้าเช็คเงี้ย อืม มันจะมีทีม E A ทีม A ทีม B ตรงเนี้ย อืม ถ้าไม่ใช่ฐานห้าจะเป็นอย่างนี้ เออ นี่ เนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีทีม A ทีม B เงี้ย ก็คือไม่ใช่ฐานห้าละ เอาภาพไหมครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฐานห้าแล้วนะ เนี่ยเรียกป้าเหลืองก็จริงนะ อืม ฐานห้าก็จะมีห้าตัวละครประมาณนี้ครับ นะครับเห็นไหมมันไม่มีทีมไหนแล้ว มันก็เล่นไม่ได้นะ เล่นเกมไม่ได้ ก็คือถ้าเราเล่นมันก็ขึ้นเวลสี่ เห็นไหม อืม ประมาณนี้ครับ มองภาพออกเนาะโอ้อันนี้ผมมาพูดฐานห้าทำไมวะเนี่ย ผมจะเอาลงดีไหมคลิปเนี่ย เดี๋ยวเขา ผมว่ามันไม่มีประโยชน์กับคนดูหรือเปล่าวะ อืม กลัวไม่มีประโยชน์กับคน คนดูจังวะเพราะว่าผมว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะอืม ก็ฟังไปแล้วนะทุกคน <laughs> ฟังผมโม้ไปเรื่อยๆผมก็คิดอะไรออกผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้ดูเฉยๆครับ สวัสดีครับ